สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านหนองผือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุข มีความสุข เรามาดูกันเลยค่ะว่าก่อนที่จะเป็นสุขาดีมีความสุข สุขาของโรงเรียนเรา เป็นยังไงบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ โรงเรียนบ้านหนองผือของเรามีสุขาทั้งหมดสิบห้อง แบ่งออกเป็นสุขาชายห้าห้อง สุขาหญิงห้าห้องค่ะ สุขาของโรงเรียนเราปฏิบัติตามเกณฑ์ห้าสอคือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม
สุขาของโรงเรียนเราสะอาด น่าใช้ พื้นและผนังไม่มีคราบสกปรกแถมชักโครกน่าใช้สุดๆไปเลยค่ะ ว้าว มีการทำความสะอาดเป็นประจำ แถมยังมีถังขยะครบทุกห้องอีกด้วย
พี่นิดเมื่อกี้พี่ลื่นเหรอ ฮะ พี่จะลื่นได้ยังไง พื้นห้องน้ำของเราสะอาดมาก แถมอุปกรณ์ยังวางไว้เป็นระเบียบอีก น้ำก็มีเพียงพอใช้สำหรับทุกคน
โหสุดยอดไปเลย แล้วเมื่อกี้พี่ลื่นได้ยังไง
เอ้า ไม่รู้จักเหรอเขาว่าหล่อลื่นอ่ะ โอ้
โอ้ยอะไรกันนี้
ยอะไรกันเนี่ย โอ้ยรอด้วย
พี่พี่พี่นักการของกำลังทำอะไร
อ๋อ พี่นักการเขากำลังเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของพวกเราไง โอ้ยโอ้ยบีพี่มาท้องอ่ะพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พี่พี่ล็อกทำไมอ่ะ
ก็ต้องล็อกสิเพราะความเป็นส่วนตัวของพวกเรา ห้องน้ำของเรามีกรล็อกประตูอย่างแน่นหนาและปลอดภัย แถมพื้นที่ข้างในสะดวกสบายและพร้อมใช้งานสุดๆ พี่ไปก่อนนะ พี่ปวดท้อง ดูสิ ห้องน้ำของเรามีป้ายบอกชาย หญิง อย่างชัดเจน ว้าว สุดยอดไปเลย อ่างล้างมือของโรงเรียนเราสะอาดและน่าใช้มากๆค่ะ แถมมีป้ายถูกสุขลักษณะที่ดีอีกด้วย สุขาของโรงเรียนเรามีการจัดสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ถูกสุขาลักษณะ อย่างนี้ต้องเขียนชื่นชมใส่กล่องรับฟังความคิดเห็นกันหน่อยแล้ว
สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองผือ บ๊ายบาย